นี่ครับ นี่ครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนตั้งมาโครท่าเต้นรัวๆในโปรแกรม BlueStacks ห้า กันนะครับ BlueStacks ห้า ที่ใช้ของผมเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผม อย่างแรกก็มาที่ตั้งค่าครับ มาตั้งค่าปุ่มเต้นให้อยู่บริเวณนี้นะครับ ให้มันตรงกับปุ่มท่าเต้นพอดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาที่ตั้งค่าของโปรแกรม BlueStacks นะครับ ก็มาที่ตั้งค่าเลยครับ แล้วก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มท่าเต้นธรรมดาของผมเป็นปุ่ม Control นะครับ ก็ตั้งไปที่หนึ่ง แล้วก็สร้างปุ่มใหม่มานะครับ แล้วก็เห็นตรง scroll เมาส์ไหมครับ scroll หรือลูกกลิ้งของเมาส์ครับ กดเลื่อนขึ้นบนทีหนึ่งครับ แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็กด scroll เมาส์เลื่อนลงล่างครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ได้แล้วครับ แล้วก็เอามารวมกันนะครับ ก็นี่ครับ ก็กด save ครับ เรียบร้อยครับ กดกาออกนะครับ ถ้ากด ถ้ากดธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าแบบกดรัวๆก็ประมาณนี้ครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับ ก็จะไปลองกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ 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 สำหรับวันนี้คลิปของเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผม